โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของด่านมิดทาวน์แบบใหม่นะครับผมเนาะ แล้วครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม ก็วันนี้เราได้ข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่นะครับ อืม ด่านมิดทาวน์นะครับ ปรับโฉมใหม่ดีกว่า ใช้คำว่าอัปเดตไหมต้องเรียกว่าปรับโฉมใหม่นะครับผมนะครับทำให้ตัว map นั้นมันมีความแบบว่าความทันสมัยขึ้น ปรับให้มันดูสบายตา ปรับเรื่องของกราฟงกราฟิกอะไรให้มันสมจริงขึ้นนะครับ จริงๆคุณไม่ต้องไปปรับด่านก็ได้ คุณคุณเอาเวลาไปแบน macro เดี๋ยว <laughs> หรือคุณเอาเวลาไปไปเคลียร์ macro หรือว่าไปเพิ่มโหมดใหม่พัฒนาสมดุลปืนผมมองว่าจะโอเคกว่า อันนี้ความคิดผมนะ อ่า อันนี้ก็ไม่ว่ากันก็เกมเขาอัปเดต map ใหม่มาก็โอเคตามนั้นนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับผมเนาะ เดี๋ยวก็จะขึ้นที่หน้าจอตัวนี้นะครับผมว่าตัวด่านมิดทาวน์เนี่ยปรับใหม่แล้วก็มันมีอะไรบ้างนะครับผมก็ซึ่งสามารถดูได้ในเว็บเกม Point Blank เลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้ดู ที่ผมจะขึ้นให้ดูเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบให้ดูคร่าวๆนะครับผมเนาะ จี เอ็ม เขาก็จะมีรูปเปรียบเทียบกันว่าเขาปรับอะไรบ้าง อ่า ปรับอะไรบ้าง เปลี่ยนอะไรบ้าง เขาก็จะมีให้ดูนั่นแหละ หลักๆก็จะมีกี่จุดอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณเก้าจุดโดยประมาณ อืม ที่จริงอาจจะไม่ใช่เก้าจุดหรอก อาจจะเปลี่ยนใหม่ทั้งด่านเลยก็ได้นะครับผม ส่วนส่วนรูปที่ให้ดูเนี่ยมัน มันมีแค่ประมาณเก้าจุดเป็นแบบดูคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ย อืม เนาะ ซึ่งด่านมิดทาวน์นี่ก็คนก็นิยมเล่นเหมือนกัน แต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่าก็เล่นกันอยู่ ส่วนมากมิดทาวน์นี่จะเป็นด่านที่ อ่า ถ้าโจรบุกเร็วก็ได้เปรียบ ถ้าตำรวจบุกเร็วก็ได้เปรียบ คือเป็นด่านที่ต้องชิงความเร็วอ่ะ คือใครเร็วกว่า คือคือมึงมีสิทธิ์กินอะเอาง่ายๆ คือมัน มัน มันเป็นด่านที่แบบว่า คือถ้าเกิดไม่ว่าทีมไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณเข้ายึดได้ก่อนอะ คือคุณจะเป็นคนคุมเลย อืม เพราะว่าด่านมันออกแบบมาอย่างนั้น ถ้าสมมุติแดงไปช้าเนี่ย ตำรวจเขาดักได้หมดเลยนะ ดักซ้ายขวากลางคือดักได้หมดเลย โจรไปคือตายอย่างเดียวนะครับผมเนาะ ส่วนตำรวจเนี่ย ถ้าเกิดทีมแดงเขาบุกเร็วเนี่ย ตำรวจกันไม่ทัน ตำรวจก็โดน โดนเละเหมือนกันนะผมเนาะ มันเป็นด่านที่มันอารมณ์เหมือนด่าน Sandstorm อ่ะ อืม ด่าน Sandstorm ก็ถ้าตำถ้าโจรบุกเร็วก็ได้เปรียบ ถ้าตำรวจบุกช้าก็ได้เปรียบ เอ้ย ถ้าตำรวจบุกเร็วก็ได้เปรียบนะครับผมเนาะ โอเคครับ วันนี้เราจะไปเล่นด่านมิดทาวน์ของเรากันนะครับผมเนาะ ไม่รู้จะมีใครเล่นไหมนะ ปืนที่จะเล่นก็เนี่ยเอาปืนนี้ได้สามไปนะครับผม ปืนตัวนี้ ปืนนี้ได้สามไปนะครับผมก็ damage ห้าสิบเอ็ดหน่วย จริงๆเอาปืนอื่นไปเล่นได้ไหมก็ได้แต่เอาเอาปืนนี้ดีกว่านะ กะเอายิงตายชัวร์ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือหน้าตาของด่านมิดทาวน์แบบใหม่นะครับผมเนาะ มาปรับกราฟงกราฟิกแล้วก็ปรับพวกอะไรพวกนี้แหละพวกพงพวกภาพ ให้มันดูทันสมัยให้มันดูแบบ ให้ให้มันไม่เก่าอ่ะคือเปลี่ยนแบบใหม่อ่ะเออ ให้มันไม่จำเจนั่นเองปรับเรื่องของแสงสว่างนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ประกาศจะหาห้องได้ก็นานอยู่นะ คนไม่ค่อยเล่นกันนะมิดทาว วางบีเลย
Bomb has been planted.
โอ้โหดีมาก แต่สูงกัน ปืนพี่มันโกงไงน้องเอ้าตัวตัวเหรอเป็นไงครับสำหรับด่านมิดทาวใหม่นะ ก็สีสันสวยงามนะครับผมก็ปรับอะไรใหม่ทำให้มันดูแปลกหูแปลกตานะครับผมจริงๆก็อยากให้เพิ่ม เอ้ยจริงๆอยากให้เพิ่มโหมดใหม่มากกว่านะ เล่นโหมดเก่าเบื่อละ <laughs> อันนี้ใส่ฉายาสไนนะผมไม่ได้ใส่ฉายาคุมสี ปืนก็จะดีหน่อย
Bomb has been planted.
ส่วนมากก็เล่นลักวิวดาวทาวแซนสตอมกันนะดาวอื่นไม่ค่อยเล่นกันนะ <laughs>
Double kill.
โอ้ย ยิงผมเกือบตายไปเลยห้าสิบสามว่ะ ชนะครับ ปืนมันโกง
Bomb exploded.
ปืนมันก็โกงจริงๆอะแหละ <laughs> อ่ะมีเท้าใหม่มีเท้าใหม่ เอาระเบิดไป อุ้ยไอ้เจ้าหูแตกจะเท่ โอ้เถื่อนยังวะมันยิงผมหัวแปะเลยวะ ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่ ลุยลุยลุย เหลือสิบเอ็ดนัด เอา เพื่อนเอ้ยปลาโดนตัวเองชิบหายเอ้ย เหลือสองนัดอ่ะ โอ้โห อุ้ย
Headshot.
โดนด้วยวะ ชนะโชว์ยิงมั่วมากเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะเราไปโซนอื่นบ้างนะ จะได้เห็นอ่ะรถถังก็เปลี่ยนนะตรงนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยน เหมือนที่ จี เอ็ม แจ้งไว้นะครับ ก็เปลี่ยนหลายส่วนอยู่ครับ แต่เราไปโซนอื่นบ้างจะได้เห็น มุมอื่นของของของด่านบ้างนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูแค่ที่เดียว ประมาณนี้นะครับ เป็นไง เปลี่ยนใหม่เยอะ เปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนทั้งด่านนะอืม ทั้งโทนสีทั้งอะไรก็ดูทรงก็เปลี่ยนทั้งด่านเลยนะครับ
Bomb has been planted.
ยิงตำรวจ โอ้โห โดนลาดว่ะ มาต่อกันเลยนะครับ ที่เราไปแต่ B เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดู A กันบ้าง A มาเรามาดูกลางก่อนนะครับไอ้รอบที่แล้วผมผมไม่ได้เปิดแบบสลับทีม เราก็เลยไม่ได้เห็นฝั่งน้ำเงินเลย เอาไอ้เหี้ยกู <laughs> อย่างพวกพี่ก็เร็วเกิน อ่ะไป A บ้าง อ่าด่านก็จะประมาณนี้เป็นไง เปลี่ยนใหม่นะครับ ให้ความรู้สึกใหม่ มันยิงผมเหลือเก้าว่ะ วางปืนก่อน ถ้าปืนถ้าไม่ใช่ปืนเนี้ย ตาย
Bomb has been planted.
หมายถึงผมมาตาย ผมโดนยิงตายนะ ถ้าไม่ใช่ปืนเนี้ย อุ้ย ไอ้เชี่ยหลับเลย ค่อยๆเลาะไป ค่อยๆเลาะไป เอาแตกไป
Headshot.
วาง A ก็ได้ วาง A ก็ได้ เปิดมีประตู ง้างรอ นี่ กู้ปุ๊บยิงเลยนะ เดี๋ยวอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปอยู่ตรงนู้น
Bomb has been planted.
อุ้ยหัวเกือบแตกว่ะ อือหื
Double kill.
อเจ็บมันแรงปืนมันแรง
Mission success.
ปืนแม่งโกง โกงมาก กล้าพูดเลยปืนแม่งโกงมาก โกงไม่โกงก็เอาสิ โกงมาก สองนัดสามนัดคือเรียบ
Bomb has been planted.
เอากระสุนกัน ให้กระสุนมาน้อยดีแล้ว <laughs> ให้มาเยอะมันโกง นี่ขนาดให้กระสุนน้อยนะกระสุนไม่เยอะนะ อ่ะรอบนี้มาเป็นทีมน้ำเงินบ้างนะครับมาเป็นทีมดักบ้าง เดี๋ยวรอบหน้าถ้าจะได้ไปอยู่ทีมน้ำเงินนะดูดูทรงแล้ว เราอยู่แดงมาสองตาแล้วอะ เจ็บนะเจ็บนะ ปืนผมมันแรงนะไอ้หนู
Double kill.
แต่แรงไม่ แรงก็ดูเอาสิ
Red team win.
ปืนเหลืออะไรวะเนี่ย อ่ะเรามาอยู่ทีน้ำเงินนะครับผมเนาะ ต่อกันอีกเกมหนึ่ง ปืนมันโกงมากผมบอกเลยปืนเนี้ยแต่นี้ปืนรุ่นใหม่แม่งโกงมาก ไอ้ที่โอ้โหคุณไม่น่าวัดกับลูกซองเลย โกงมาก <laughs> ก็โกงพอๆกับปืนผมนั่นแหละลูกซองอ่ะเออจะไปว่าปืนเขาโกงเกินไปก็ไม่ดีเพราะปืนเราก็โกงเหมือนกัน เฮ้ย มาตอนไหนวะครับผมมันก็ต้องมีแพ้มีชนะบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับผมเนาะ แต่ตกใจอย่างหนึ่งมึงมาเร็วมากเลยเพื่อน ผมดักกลางนี้ เข้าบีเปล่าวะ เอตายเอตาย
Bomb has been planted.
ชิบหายเหลือเราคนเดียวด้วย เฮ้ยสองคน เฮ้ย
Double kill.
ตกใจหมด อู้ยิงไม่โดนชิบหายเอ้ย ให้ทีมแดงมันวางไม่ได้นะถ้าให้แดงวางนี่เราซวยเลยนะเนี่ย ต้องมาดักบีก่อน ไม่บีก็เอนะ มันเงียบว่ะ เอาละ ไม่เงียบไม่เงียบ ต่อกลางป่ะวะ ส่วนมากผมเล่นเดธแมทนะผมไม่ค่อยได้เล่นวางระเบิดเท่าไหร่ เป็นไงยิงไม่โดนด้วยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ยิงก่อนตายก่อนเป็นไงล่ะยิงตายยิงก่อนตายก่อนชิบหายยิงไม่โดนสักนัด <laughs> คนก็โอ้โหเกือบเต็มห้องนะเออถือว่าใช้ได้ใช้ได้ ใครส่งอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครส่งอะไรมาวะ เกือบแตกเหมือนกันวะ บีได้บีได้
Double kill.
อุ้ย บี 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 บี
Bomb has been planted.
อุ้ย ห้าห้าห้าศูนย์
Bomb defused. Red team win.
เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย